สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 30 พฤษภาคมปี 2568 นะครับมีมาอัปเดตอยู่ด้วยกัน 2 เรื่องนะแต่ว่าเรื่องแรกที่เราจะพูดคุยเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการติดตามความคืบหน้า ไร่ละ 1,000 บาทนะครับช่วยเหลือชาวนาอันนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดความคืบหน้ากันนะว่ามาตรการช่วยเหลือชาวนาโดยเฉพาะนะครับไร่ละ 1,000 บาทนะครับผมเป็นอย่างไรสูงสุดเนี่ย10 ไร่ก็คือครอบครัวละไม่เกิน 10,000 บาทนั่นเองนะอันนี้ก็มีความคืบหน้าเพิ่มเติมกันนะครับ ก่อนที่จะไปพูดคุยเรื่องของความคืบหน้าไร่ละ 1,000 มีข้อมูลที่จะมาแจ้งอัปเดตนั่นคือเรื่องของการคืนเงินประกันสังคมนะครับให้กับผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 นะครับซึ่งจากมาตรการนะครับที่เป็นการลดหย่อนอัตราเงินสมทบเหตุน้ำท่วมนะที่จะได้รับเงินช่วยเหลือหรือว่าคืนเงินสูงสุด900 บาทนะครับทีนี้หลายท่านก็ติดตามว่ามีการโอนเงินหรือทยอยโอนเงินหรือยังทางด้านของประกันสังคมแจ้งรายละเอียดเรียบร้อยนะครับมีการเริ่มทยอยโอนเงินเรียบร้อยนะครับทางด้านของสำนักงานประกันสังคมครับได้ออกมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการและผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์นะครับวาตภัยและอุทกภัย โดยออกประกาศราชกิจจานุเบกษา ประกาศกระทรวงแรงงานครับการลดหย่อนอัตราเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมซึ่งนะครับมีระบุอ้างอิงนะก็คือ55จังหวัดที่ได้รับการลดหย่อนการออกเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมประจำงวดตุลา67จนถึงงวดมีนาคม68นะครับอันนี้ก็ เป็นข้อมูลที่อ้างอิงรวมไปถึงมี3จังหวัดด้วยที่ได้รับการลดหย่อนการออกเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะเขาให้เดือนอาจจะไม่ตรงเป็นเดือนพฤศจิกา67จนถึงเมษายน68นี่ก็สามารถเช็คได้วันนั้น55จังหวัดบวกกับอีก3จังหวัดถูกไหมรวมแล้วเป็น58จังหวัดนะครับลองสแกนดูรายละเอียดตรงนี้ได้นะครับทีนี้ในเรื่องของการทยอยโอนเนี่ยนะครับโดยตามข้อมูลที่อ้างอิงเนี่ยนะครับผมก็บอกว่ามีการเริ่มทยอยโอนเงินส่วนต่างที่จ่ายเกินนะครับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี 2568 นะครับผมก็คือเดือนนี้แหละนะก็มีเฉพาะพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าวนะครับผมนะเพราะนั้นก็อันนี้เป็นความคืบหน้านะครับหลายท่านบอกว่าโอนหรือยังนะครับก็โอนเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ในส่วนของรายละเอียดเนี่ยหลายท่านอาจจะบอกเอ๊ะไอ้ที่900บางท่านอาจจะบอกไม่ถึง900ถูกไหมนะครับผมก็เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของรายละเอียดครับผมถ้าเป็นมาตรา33ที่เขาระบุไว้เนี่ยนะครับก็จะเป็นส่วนเกินนะก็เดือนละ300ระยะเวลา3เดือนรวมแล้วประมาณ900นะครับส่วนในเรื่องของมาตรา39นะครับอันนี้เขาก็มีระบุนะครับผมก็คือเดือนละที่เกินไว้นะเดือนละ 149 บาทนะครับผมอันนี้ก็อาจจะ ต้องตรวจสอบตรวจเช็คดูนะครับผมเพราะฉะนั้นอาจจะได้รับนะครับไม่ถึง900เนาะบางคนอาจจะได้รับ200กว่าบาทประมาณ300อะไรเงี้ยนะครับผมก็อยู่ประมาณนี้นะครับในมาตรา39อ่ะนี่ก็เป็นความคืบหน้าที่แจ้งกันนะครับสำหรับในเรื่องของการสอบถามรายละเอียดนะครับหรือว่าตรวจสอบในเรื่องของการโอนเงินก็อาจจะต้องดูบัญชีที่ผูกด้วยหมายเลขบัญชีพร้อมเพย์นะครับก็คือบัตรประชาชน13หลักนั่นแหละนะครับรวมไปถึงในส่วนของบัญชีที่ได้รับเงินจากนายจ้างนะอันนี้ก็เป็นการอัปเดตจากทางด้านของประกันสังคมนะเกี่ยวกับเงินที่ โอนคืนนะครับช่วยเหลือในส่วนของมาตรา33แล้วก็มาตรา39นะครับทีนี้เรามากลับมาดูในเรื่องของไฮไลท์สำคัญในคลิปนี้นั่นคือความคืบหน้าการช่วยเหลือนะครับชาวนานะครับก็คือไร่ละ 1,000 บาทสูงสุดนะครับประมาณ 10,000 บาทนะครับ ในล่าสุดนี้ครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกร จากนั้นเนี่ยนะครับผมเมื่อได้ข้อมูลแล้วว่าจำนวนผู้ที่ถูกต้องในเรื่องของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรก็จะนำข้อมูลเหล่านี้ไปเสนอต่อนะครับนบข.เพื่อดำเนินการพิจารณางบประมาณช่วยเหลือต่อไปอันนี้ก็เป็นกระบวนการขั้นตอนนะครับแต่ว่าเบื้องต้นนี้ที่นะครับมีการตรวจสอบชาวนาที่ขึ้นทะเบียนนะครับมีประมาณ 842,000 ครัวเรือน พื้นที่เพาะปลูกราวๆกว่าประมาณ 11 ล้านไร่ผลผลิตข้าวกว่า 7 ล้านตันนะครับสำหรับมาตรการช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทนั้นเป็นโครงการตามที่คณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือชาวนาโดยตรงนะ โดยการช่วยเหลือชาวนาปรัง จะเป็นการจ่ายเงินชดเชยเกษตรกรโดยตรงไร่ละ 1,000 บาทคนละไม่เกิน 10 ไร่ เปิดให้ลงทะเบียนนะครับวันสุดท้ายที่ผ่านมาคือวันที่ 30 เมษายนที่เราเคยเขาได้ว่าแบ่งปันกำหนดการแล้วก็เน้นย้ำเนาะในช่วง เดือนที่ผ่านมานั่นคือ 30 เมษายนนะครับใครที่ ดำเนินการลงทะเบียนได้ตามกรอบระยะเวลาที่กำหนดนะก็ถือว่าได้รับสิทธิ์นะครับทีนี้ในเรื่องของข้อมูลเพิ่มเติมเสริมขึ้นมาก็คือว่าถ้าท่านอยากจะทำการตรวจสอบสถานะในเรื่องของการลงทะเบียนว่าตรงตามกรอบเกณฑ์กำหนดระยะเวลาหรือไม่เนี่ยสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ efarmer.doae.go.th นะครับก็เป็นทะเบียนเกษตรกรออนไลน์ของ eFarm นะครับเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยให้ท่านกดเลือกการตรวจสอบนะครับก็จะมีแถบการตรวจสอบสถานะเกษตรกรแล้วก็ดำเนินการกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักนะครับแล้วก็ตามด้วยรหัสหลังบัตรประชาชนจากนั้นให้กดเลือกนะครับตรวจสอบนะก็จะปรากฏในเรื่องของเกี่ยวกับการเตรียมพร้อมว่าท่านได้รับสิทธิมาตรการช่วยเหลือนะครับชาวนาในเบื้องต้นนี้หรือไม่นะครับ นอกจากนี้ครับทางด้านของนายวิทยากรมณีเนตรอธิบดีกรมการค้าภายในเตรียมเสนอมาตรการช่วยเหลือชาวนาในฤดูกาลนะครับผลิตข้าวนาปี 2568/69 อันนี้ก็เขาเรียกว่าต้องติดตามนะครับเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวแห่งชาติหรือเรียกว่านบข.ภายในเดือนหน้านี้นะครับก็คือเดือนนี้พฤษภาเดือนหน้าคือเดือนมิถุนายนนะครับหวังให้ทันต่อการเพาะปลูกใหม่ในช่วงของเดือนสิงหาแล้วก็เริ่มเก็บเกี่ยวในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ทั้งนี้ครับก็จะมีการปล่อยสินเชื่อชะลอการขายข้าวนาปีชดเชยดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อกและจัดตลาดนัดข้าวเปลือกเชื่อว่าครับจะทำให้ราคาข้าวนะขยับขึ้น 100-200 บาทต่อตันนะข้าวเปลือกนะรวมไปถึงมาตรการเสริมอื่นๆนะครับก็เดี๋ยวติดตาม รายละเอียดกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวลองดูกันครับว่าเดือนหน้านะครับจะมีความคืบหน้าเรื่องนี้อย่างไรบ้างเดี๋ยวติดตามให้อย่างใกล้ชิดนะครับให้ทางด้านของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือชาวนาได้รับในเรื่องของการช่วยเหลือนะครับไร่ละ 1,000 สูงสุดครอบครัวละไม่เกิน 10,000 บาทนั่นเองนะครับเอาละนี่ก็เป็นรายละเอียดครับวันนี้พูดคุยกัน2เรื่องนะครับผมนะก็ติดตามกันอย่างใกล้ชิดสำหรับในเรื่องการโอนเงินคืนของประกันสังคมด้วยนะครับมาตรา33และก็มาตรา39นะครับผมก็ตามที่แบ่งปันไปนะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมนะครับเดี๋ยวมีความคืบหน้าอื่นใดที่เป็นประโยชน์แล้วก็มีการแจ้งนะครับรายละเอียดต่างๆเพื่อให้สมาชิกทุกท่านไม่ได้พลาดสิทธิ์ต่างๆที่ควรจะได้รับนะครับก็ติดตามช่องเราไว้ขอบพระคุณไปอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับมีข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติม พิมพ์มาแบ่งปันใต้คลิปได้นะเดี๋ยวเราหาข้อมูลมาอัปเดตแบ่งปันกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับขอบคุณมากวันนี้ประมาณนี้ครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับ สวัสดีครับ